สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ TheHulK นะครับ ก็ตามชื่อกลุ่มเลยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้เนี่ยผมมาประจำอยู่ค่อนข้างบ่อยนะครับ อีก ประมาณ สองสาม คลิปก็จะมาเรื่อยๆเนาะเออแล้วก็ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับเขาแจกของค่อนข้างบ่อยนะครับ ใครที่ชอบเล่นเนี่ยก็ลองมาโหลดเล่นกันได้นะครับ ผมเห็นแจกบ่อยมากเลยนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือเซตนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของแชร์ห้ากลุ่มนะครับ ได้ของประมาณนี้เลย เห็นปะก็จะมี วี เก้า มีเซตแชร์กลุ่มนะครับ damage หนึ่งพัน บวกเลยนะ เออ แล้วก็มีตัวละครนะครับ นี่จะเป็นตัว ห้าร้อย เก่านะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็กงกล่องอะไรประมาณนี้ กล่องนี้น่าจะอย่าไปสุ่มเลย น่าจะของกลางละมั้ง ของแชร์กลุ่มน่าจะดีกว่า ส่วนโปรโมชั่นนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย ก็มีโล่แข็งมาแล้วนะตานี้ แล้วก็มีกระชาไว้สุ่มนะครับ แล้วก็จะมีเซตสามร้อยแล้วก็ห้าร้อยแล้วก็หนึ่งพันเนาะ ตาม โปรเก่าๆประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ส่วนเซตสองพันใหม่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีตัวละคร สองพัน อันนี้คือเติมโปรเดียวนะ แล้วก็ ปืนสไนเนี่ยจะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของมีดเนี่ย อันนี้จะเป็นมีด มีดใหม่ปะ ไม่เหมือนมีดกระจูรอบที่แล้วปะ เออ ก็จะ damage สองสามสามสามนะครับผม ความรัวก็ประมาณนี้ ถือขึ้นก็ พอถือนะจะถือขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ V พง วี พี เหมือนเดิมนะครับ นี่รายลงรายละเอียดนะ กระปุกหมูมีให้ตั้งแต่ ห้า บาทถึง สามร้อย บาทนะครับ ใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็มาตกปลากันได้นะ แล้วก็นี่เลย นี่คือโปรโมชั่นเสริมที่ผมคือบอกคลิปที่แล้วนะครับ ก็เอาไปตกปลาเนี่ยสามารถได้รับเป็นของพวกกระปุกหมูได้นะครับ นี่นะ ของพวกนี้เลย แล้วก็ไอ้ไอ้เนี่ยสุ่มได้ สองพัน ด้วยนะ ผมบอกให้ ไอ้เติม ห้าร้อย บาทเนี่ยกระปุกเขาเรียกว่าอะไรไข่เนาะ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นรับ ซี พี นะครับ ก็เป็นตู้เซฟเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ประมาณนี้น่าจะหมดแล้ว ไม่มี ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับโจ เยอะมาก เจอกูเลย อันนี้เป็น พี วี พี นะครับผม
ไหวน้องจำฟังพี่
โอ้โห เราต้องล่าแอดมิน ไปตีเยอะไปละ พอ พอแล้ว พอละ เราต้องหาล่านะครับ โอ้โห นิ้วตีนวัยรุ่น เอามีดใช้ไม่ได้ เอามาลงมาทำไมวะ ผมไม่ drop เซตเลยเหรอ
หาตี้ครับ หาตี้
เฮ้ย เราล่าดิ
หาตี้ครับ
โกโจไม่ต้องตีแล้วโกโจ
ตีบ้าเฮ้ย ไอเด็กเฮียนี่มายิง
อ๋อ
กูอ่ะ
ไม่ต้องตีแล้วเพื่อน
เฮ้ยแป๊บนึงออกตีก่อนออกตีก่อน
ไม่ต้องตีแล้วน้อง
รับตีผิดคน
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปหาชาร์ลอตกันนะครับตอนนี้ ว่าไงครับ
นึงกำลังตีเอา
ผมไม่ได้หัวตี้ฮอป เอส เอ็ม หัวตี้ฮอป
พี่พี่มีมีคนไปเก็บเล่นไป เก็บเล่นไปกูยังเลยนะไอเด็กเวร
ยิงมันดิเพื่อน เอาโกโจยิงมันดิ โกโจยิงมันดิ
โจหิวของ
ยิงอยู่เฉย แต่กษัตริย์มาดิ
ไอ้เชี่ยนี่ก็ยิงไม่หยุด
โกโจมันหนีไปแล้วเฮ้ย
โจโจมัน
ตีเลย
โจ
โกโจโจมันวิ่งเร็ว
โจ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 หิวของโจไม่นะโจ
มาดิสัตว์ทุกเม็ด
โจตีหน่อยโจ
เฮ้ยโดโดของไอ้เชี่ยโดของ
สามร้อยตัวสามร้อยตัวสามร้อยไม่เก็บ
อ๋อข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 อกระเป๋า
โจตีหน่อยพี่โจ
สวยสวยครับสวย
โจ
กระเป๋า
เป๋าอะไรวะ
สามพันมั้งสามพัน
มาดิสัตว์เจ้ากูเลย แต่ปืนผมน่าจะดีกว่านะ แกไม่รอดแน่เฮ้ยไปไหนวะ
พี่โจตีหน่อยพี่โจสุดเลย
เฮ้ยมันทางตันแล้วเฮ้ยมันทางตันแล้วเฮ้ย
ยำมอมันดีตัวโกง
มันทางตันแล้วเว้ย นี่แตกไปดิ
เลขสิบสี่
เฮ้ย
เลขสิบสี่
เราใส่หัวนี้พอๆกันนะครับ
สิบสามตีหน่อย
สัตว์เจอกูแตก
มึงไม่ได้เล่นมึงไม่ได้เล่นแน่มึงยิงกู
มาดิ
โจนี้ไปไหนอะโจหิวของโจของไม่เก็บ
เฮ้ยมันมาเร็วมันมาเร็วไอ้เพื่อนเก็บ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 เอานี้เล่นเอานี้เล่นเก็บเก็บเก็บคนนึงคนนึงเล่นคนนึงเล่นคนเดียวพอแล้วก็นี้ด้วยนี้ด้วยนี่นี่ปืนแรงปืนแรง ปืนแรงปืนแรง รอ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หนึ่ง สองสาม โอ้กูเตะยังไม่ได้ปั๊มยาไอ้สัตว์ โอ้เดี๋ยวผมเอาห้าร้อยลงดีกว่านะครับตอนนี้ น่าจะเหลือเซตสุดท้ายแล้วแหละของเราห้าร้อย เคไป เอ้า ไอ้เชี่ย ผมไอ้ไอ้น้องหัวตี้ไอ้น้องหัวตี้ โอ้แล้วผมไม่มีนี่ว่ะผมไม่ได้เอานี่มาไม่ได้เอาแม็กยามา กูตายปะเนี่ยไอ้สัตว์ ไม่มีใครมาหาผมนะผมขอดีก่อนแล้วกัน
อาชนะตายไวจังอะเมื่อกี้
อ่อนให้ก่อน โอ้โอ้โหเก้าเก้าลงเลยเหรอ เฮ้ยแต่ไหวนะแต่ผมขอดีก่อนแล้วกันนะครับมาโจเออ เอา เอาดูกูตี้ใครเนี่ย เฮ้ยกูตี้ใครเนี่ยเฮ้ย เอ้ากูตี้ผิดตี้ปะเนี่ย เฮ้ยกูตี้ใครก็ไม่รู้เนี่ยไอตัวโกงคือใครวะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเพื่อนนะครับ โอ้โหกูลังออกตี้เพื่อนรอแป๊บ
มันตี้ใคร
เราต้องหานะครับ มาห้าร้อยใหม่อุ้ยไอชิ้นนี่ไปแล้วไปแล้ว
ใหม่เลยโกโจ
พี่โจรับตี้พี่โจ
โปรเทคมันช้านะแบบว่ามันอาจจะหมดนะ
ไอโจโอโจ
แบบอะ
เราต้องรอโกโจนะครับ
จะทำให้
โกโจไปไหนวะโกโจน่าจะออกตี้อยู่นะทุกคนไม่ก็ดิสออกเข้าใหม่อยู่นะ อย่ามาหาคุณไอ้สัตว์ เออสวยมาหาคุณนี่แหละมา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  ใจเอ๋ ใจเอ๋ เราไม่ได้ใส่กระเป๋านะเอ้าไอ้ชิบเผลอทิ้งกระเป๋า เฮ้ยตีมาดิตีมาดิ
เข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
ตีมาใครก็ได้ตีหน่อย เฮ้ยใครรู้ตัวรุ่นใหญ่ตีดี ไม่ใช่มันรู้ได้ไงวะ ชิบหายแล้ว โอ้แล้วโกโจก็ไม่อยู่นะครับทุกคน อาจจะต้องขี้ได้นะ
เฮ้ยตีอย่ายิง
ไอ้โกโจตีมาดิโกโจ
กูตีเองกูตีเอง
สวยๆเพื่อให้เพื่อนตั้งตีนะครับเราก็หายไปก่อนนี่กุมารอ้วน
ตีไปเลยตีไปให้หมดตีไปให้หมด
เออสวยสวย อ่ะเราต้องรีบวิ่งแล้วนะตอนนี้
ตีไปให้หมดตีไปให้หมด
มาเดซัด ทางนี้น่าจะเป็นทางสันติสุขของเรา โอเคทางสันติสุขของเรานะครับ ไปไปไป
อาชนะอยู่ไหนอ่ะไปหาอาชนะโจวิ่งโจ
อย่าเพิ่งยิงดิมึงอย่าเพิ่งยิง
ไปไปไปวิ่งเดี๋ยวนะครับ ดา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 
เบอร์ไหนน้อง
สิบสองสิบสองตีไปตีไปตีไปหมด
ไอ้ที่นี่ใครอีกเนี่ยไอ้สัตว์
แก๊งฟันน้ำนม
สิบสองยังไม่ตีเลยโอ้
เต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  เฮ้ยอยู่ไหนกันวะเฮียของวงกด
วิ่งตรงไปเลยอาชนะตรงไปเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลย
โกโจเรียบร้อย เฮ้ยเราตีไปอีกกี่ตีไปอีกดิเพื่อน
ก็อยากตีกดหมายถึงดิ
ใครจะตีกดไปเฮียครับ
ฟังนักทหารที่เพิ่มมันมันไม่ไหวมันมันปอดจัดเลย
จริงจริง
กดหมายถึงครับ
มาแอบแม่แม่แม่
โอ้ยได้ได้ได้ มึงเล่นเซตอะไรอ่ะเพื่อน เซตฮิวหมามากมานี่มานี่มานี่
ขึ้นหมาดิ
เฮ้ยมันมาหลังมาหลังมาหลังมาห้าร้อย
หายแล้ว
เดี๋ยวรอตีเพื่อนผมด้วยพี่
โอเคโอเค
กูอยู่ไกลจากคนอื่น
ฝีมือตอนเนี้ย
โกโจไม่อยู่ไหนโกโจ
บ้านอยู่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 บ้าน
ศูนย์พี่ อุ้ยไปไปตะคอนตะคอน
ถอยเฮียถอย
ยิงเลยฮะสัตว์ยิงฟรีเลย
มันปืนตรงมันปืนตรงเรายิงเรายิงยิงเลยมันปืนตรง
ผมแทงนี่อยู่พี่ผมแทงอยู่
ไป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 บวกเว้ยบวกเว้ย
เออโค้งนะเลยพี่
บวกเลยกูบวกกูบวกยาวเฮ้ย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เฮ้ยตัวข้างหลังโกโจข้างหลังดิโกโจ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 ข้างหลัง
ตัวนี้ตัวนี้
โจโจถอยมาโจถอยมา
เจอกูไอ้สัตว์
โจโจโจถอยมา
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
โจโจถอยมาโจถอย
ใจเย็นฟังกูใจเย็นอย่าวู่วาม
เฮ้ยเซตที่อะไรไม่รู้
แอดแอดเก็บเก็บปืนมาไหมครับ
อาชนะมาต่ออาชนะมาต่อ
สวยโกโจแตก
เฮ้ยตีเขาดิตีเขาดิตีเขาดิเนี่ยไอ้ทีมเนี่ย
ดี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 เอาดีดีดีมาแล้วดูน้อย
ถูกคนไหมถูกคนไหมถูกคนไหม
ตีดีพี่ตี
ใครไม่มีที่กดไปกับพี่
ตีไปมาเด้มาเด้มาเด้
มาดิสัตว์
แต่กูแต่กู
นี่ไงแตกไปดิ
แอดมินอยู่คนเดียวแอดมินแหลมเนี่ยหนู
ไหนวะ
หลังนี้หลังนี้หลังนี้
โลเพื่อน เอาดิ เอาแอด
เราห้ามแหลมนะครับ
อาชนะส่วนตัวกลางวันอาชนะ
เอาห้าร้อย
มาดิ ต้องช่วยโกโจก่อนนะครับ
แอดมินเอาห้าร้อยก่อนแอดมิน
อันเนี้ย
แอดมินจะตายแอดมินจะตายเอาแอดมิน
โอ้ชิบหายแล้ว
คนรวยสัตว์
ผมว่าเรารอดว่ะ
ตัวตายเหลือห้าร้อยเหลือห้าร้อย
มาดิ
เอาห้าร้อยเดียวห้าร้อย
แตกหนึ่งไอ้สัตว์ มาดิ ชิบหายแล้วเดี๋ยวเราตัวเดียว
แอดมินกู
ชิบหายแล้ว
แอดมินเก็บหมดเลยอ่ะแอดมิน
แตกไอ้สัตว์
แอดมินเก็บหมด
มาดิ
ไม่ต้องห่วง
ไอ้เคสเอ็ดไอ้เหี้ย เจอกูไปดิสัตว์ เฮ้ยใครไหนน้อง แป๊บนึงเฮียอะไรเฮ้ยโต๊ะของเหรอ
ไม่ได้โดนไม่ได้โดน
ไม่รู้ เอาไอ้ไอ้เกียนเหรอน้องเอาคืออะไร
ไอ้นะครับมีน้องน้อง
อ๋อคืออะไรคืออะไร เฮ้ยมันยิงไอ้เฮียนี่ดิมันอยู่บ้านแดงมันดิดแล้ว มันนอนดิดมันนอนดิด อย่างเฮียเลยไอ้ไอ้ไอ้มันนอนยิงดิยิงยิงได้บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดงรู้รู้วิ่งไปวิ่งไป เออใครเนี่ยเอายิงมันดิ ดูของเร็วยิงมันดินั่นน่ะนู่นน่ะโอ้ ตายซะ โอ้ไอ้ จบเจ้าอย่าเล้าหรือ
เฮ้ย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 
จบเจ้าอย่าเล้าหรือ ครับ ไม่ใช่มันอยู่ไหนวะ โอ้โหปวดหัวว่ะเฮ้ย มันเข้ามาสัตว์ แต่ ชิวชิว ไอเด็กเชี่ยแม่งเอาไปหมดเลย
มันจำชื่อไว้กูจำนึกขึ้นใจเลย
จัดไป แต่เราก็ได้เยอะอยู่นะครับนี่เห็นปะได้เต็มเลย เฮ้ยเด็กเด็กมันปั๊มเต็มปะวะ เฮ้ยเราชดเพื่อนก่อนเมื่อกี้ใครแตกวะไอทีมไอทีม เอาไปไป
ไอทีมพันเก่าแตก
ใครอีกวะคนไหนคนไหน เอ้าใช่เหรองั้นเอา drop เลย drop เลย
เดี๋ยว
สวย
แป๊บกูไปเก็บเพชรดำแป๊บ
นี่นี่นี่เก็บเก็บนี่ผมได้แต่ปืนอะ
ให้กูโดนยิงให้กูโดนยิงให้กูโดน
มึงใครเนี่ยไอ้สัตว์
ตัวเปล่า
มึงใครเนี่ย เฮ้ยโกโจดิสอีกแล้วเหรอวะแปลกๆงั้นเนี่ย
ไอ้โกโจมันไม่มันไม่ตามตายนี่เหรอเมื่อกี้น่ะ
เออใช่ไหมกันเอ็งอะไรแตกน้อง
ไม่แตกอะเล่นจะกล่องจะแตก
ตีเล่นเป็นครับไม่เอาวิ่งไปตายเขาอะ
นี่ไงเด็กที่นี่เด็กที่นี่ดิ หาที่ดิสด้วยนะครับตอนนี้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเด็กที่
มันตายแล้วมันตายแล้ว โอ้โหเด็กเหี้ยจริง
อะไรเนี่ยแหละ
ไม่มันมันชื่อโอโอไม่หรอ
ไม่ใช่คนละตัว
อ๋อเหรอ ตายซ้ำไอ้สัตว์ ขอดิสก่อนนะครับทุกคนเราต้องดิสก่อน ไปเจอกัน safe zone ด้วยเพื่อนที่เรา
ไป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 เลยไปเลย
ขอดิสก่อนนะครับโอ้ยอิ่ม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 มีทั้งของเพื่อนมีทั้งของเราเต็มไปหมด เทียเจอกันใน safe zone นะครับตีเลยตีเลยผมไม่ได้หัวตี้ มา safe zone นะครับ
เดี๋ยวที่ให้ก็ได้
แตกอุ้ยอะไรแตกอ่ะ
คนที่หนึ่งห้าร้อยครับโดดอยู่ครับ
น่าจะเป็นเซตฟาร์มนะครับวันนี้
คนที่หนึ่งห้าร้อยครับ
โจไม่ลงมาเหรอ
โอ้ยชื่อกับตายสัตว์ อันนี้เป็นอ๋อเซตแชร์กลุ่ม แชร์กลุ่มเราไม่เก็บแล้วกัน เนาะ แชร์กลุ่ม damage เท่าไหร่โอ้ยพันพันกว่าก็เยอะอยู่นะ
ครับพี่เนยมาแล้ว เอาคนหนึ่งหนึ่งห้าร้อยครับโดดอยู่ครับ
มาเดซัด มาห้าลงห้าร้อยเลยเลยเฮ้ย
หนึ่งห้าร้อยโดดอยู่ครับ
ไปไหนวะ
คนหนึ่งหนึ่งห้าร้อยครับ คนหนึ่งหนึ่งห้าร้อยครับเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เดียวนี้ก็ตาย ไม่ได้ไรสัตว์
เฮ้ยยิงทุกเม็ดเลยไม่ตาย
เด็กน้อยยังเลยวะ
โจรับเจ๊โจไว้โจเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเด็กจังวะเฮ้ย กี่ขวบเดี๋ยวน้อง
ได้
ยิงในตายตัวละห้าสิบยิงอาทิตย์ตัวละห้าสิบ
อุ้ย
ไหนนี่มาแล้ว
ชิบหายเอ้า เอาใจเย็นใจเย็น ไอ้นี่ใจกบฏใส่กูละ
กดตี้ไอทีมหน่อย
ทีมไหนทีมทีมเลขอะไรทีม
เบอร์
ไม่ใครไม่เอาอะไรยิงวะเฮ้ย
ทีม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  สองพันห้าอาร์เซนอลไหนนะมึงสองพันห้าอาร์เซนอล
ไหนวะ ไอเนี่ยเหรอ
เออ
โอ้โหเฮียโคตรถึก
สองพันห้าเก่าสองพันห้าเก่า
เฮ้ยมึงใครน่ะเฮ้ย
คนไหนวะ
แตก
คนคนไหนที่เนวะเฮีย
เฮ้ยเสียงมึงเด็กกันจังวะเฮ้ย มึงอายุกี่ขวบเนี่ยน้อง
อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่
โอเคโอเคครับโอเค
เขาเขาอาจจะเสียง
เขาเรียกว่า
ได้
วัยรุ่นฟันน้ำนมเรื่องจริงไหมน้อง
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่ไหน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 ยิงขึ้นมายิงขึ้นมายิงขึ้นมา
ทุกเม็ดทุกเม็ด
คนไหนพี่เน
เอ้าหายไปไหนแล้ววะ
อยากได้
น่าอยู่ข้างล่างนะครับ
คนไหนพี่เนวะ
อยากได้เหรอไม่ให้เว้ย หยอก
ไอ้กูถามคนไหนพี่เนว
แตกไอ้เหี้ยจะสะบัดใส่กูเหรอยากหน่อย
เอากระเป๋าเก้าเก้ามาเล่นมันนะ
ไหนกระเป๋าเก้าวะคงไม่ใช่กูเนาะ
ของเก้าเหี้ย
อาชนะหลังอาชนะหลังอาชนะหลัง
ไปดิ
ที่นี่แหละ
มืดตึบเลยสัตว์
พี่พี่ชาลอตพี่แรกแรก
ไอ้ที่กับแตกไอ้เหี้ยมืดตึบเลย
เนคนไหนวะคนไหนคนไหน
เฮ้ยกูบอกว่าอยู่เขาลีเขาไอ้นี่เขาเลทไอ้ที่นี่ตรง
เออเขาลีด เฮ้ยข้างนอกเหงาเว้ย ไม่มีตัวตึงๆเลยเหรอวะ
เหงาจัง
แต่กูเจอแล้วตัวนึงอะ
ไอ้เหี้ย
ตายนะกูบอกเลย ตายนะกูบอกเลยไม่ไม่ใช่ลากหัวก็ยิงได้อะ นี่ไงสัตว์ โลบาร์ไอ้เหี้ย
หวยไม่ฟังที่พูดเลยพี่
ไอ้ที่นี่แม่
โอ้กูเตะเลยกูเตะไล่ฟันไอ้เหี้ยอ๋อผมไม่เอ้ามันไม่ใช่มีดสามร้อยเหรอที่ผมฟันอ่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมมีดมันยาวๆวะไอ้เหี้ย โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ ขอจัดอีกสักเซตแล้วกันนะครับแล้วเราก็ จะจากลากันเท่านี้แล้วกันเนาะ ขอสักเซตขอสักเซต เราอย่าใช้เปลืองใช้แค่นี้พอ ครับ ครับ มารอบนี้เราต้องมีมีดโอ้ไม่มีมีดเลยว่ะ ไปไป
หวยถามจัง
ใจเย็นใจเย็น
ตัวนี้เอง
มามาไอ้สัตว์
เราด้วยเราด้วยเราด้วย
ข้างนอกเหงาเว้ย
นี่มึงอะไร
นี่เซตอะไรอ่ะ ชิซุกะ อย่าบอกนะไอ้เช่นนั้นนะเพื่อน
พี่ตะโกนพี่ข้างหลังพี่
กูโจมาดิ
เฮ้ยพี่เฮ้ยมา
แตกไปดิ
กูเขาบอก
ไอ้ไหนพี่เทอีกไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าอยู่บาทนี่มันสวยก็ไม่รู้เนี่ย
มันกูตีนเหรอ
ไอ้สัตว์ มันออกไปดิ
พี่เนยเขาบอกว่าพ่อตายโอ้โห
เออไอ้เด็กไอ้พี่มันอ่านหนังสือออกนะอ่านออกมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรมันจะปั่นเกินเด็ก
ไหนพี่เน
เฮ้ย เฮ้ยไหนพี่เนวะ
โอ้โห
อ้าว นี่อะแตกทุกเม็ด
เหลือห้านาทีพี่เนมาเหลือห้านาที
พี่เนมา
เนมาเนมาที่นักบอล
ห้านาที
โอ้กูแตกก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้จะมีคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ